ปีงบประมาณ 2566 นะครับ แต่ปี 2567 เนี่ยมีสมัครใจถ่ายโอนมาอีกเจ็ดที่ เจ็ดแห่ง ก็มีทั้งแม่อาย แม่อาย แล้วก็สันป่าตอง แล้วก็อำเภอฮอดนะครับ จังหวัด หนึ่งใน 49 จังหวัดที่ รพ.สต. ถ่ายโอนมาในปีงบประมาณ 2566 มี 62 แห่งนะครับ แล้วก็นโยบายของผมนะครับ คือนับตั้งแต่ถ่ายโอนตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2565 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เนื่องจากบุคลากรบางวิชาชีพที่ขาดแคลนนะครับ อย่างเช่นพยาบาลนะครับ พอขาดแคลน คือพยาบาลตามกรอบ SML S ได้สองคนเองปีเลยนะครับ พยาบาล ทาง อบจ. เชียงใหม่ก็ได้ถือว่าเป็นวิชาชีพพิเศษ ก็ได้เปิดรับสมัคร การมีแผนการในการที่จะเรียกบรรจุประมาณ 30 กว่าคน ภายในก่อนสิ้นปีงบประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะบริการพี่น้องประชาชน และอีกประการหนึ่งนะครับ ในส่วนของแพทย์เภสัชทันตะ อบจ. เชียงใหม่ก็ได้ดำเนินการเปิดกรอบและเปิดรับสมัครนะครับ ก็มีแพทย์ทั้งทันตแพทย์มาสมัคร โดยเฉพาะผมมีนโยบายในการที่ว่าจะให้แพทย์ไปประจำ รพ.สต. แต่ละแห่งในช่วงนี้นะครับ ในก่อนปีงบประมาณปี 2567 ในช่วงนี้ก็คือได้ดำเนินการจ้างแพทย์นะครับ ขอความอนุเคราะห์จากแพทย์ ไม่ว่าแพทย์ไปประจำ รพ.สต. ต่างๆ นะครับ ที่อยู่ไม่ว่าสันทราย เชียงใหม่ สันกำแพง แต่ละที่นะครับ
เราใช้งบ อบจ. ไปประมาณเท่าไหร่
คือในช่วงนี้นะ คือพอถ่ายโอนมานะ คือค่าจ้างพยาบาล อบจ. ใช้งบ อบจ. ไปก่อนนะครับ เราในการปรับปรุงครับแต่ละที่นะครับ คือผมมีนโยบายอย่างก็คือตรงที่ว่า รพ.สต. แต่ละที่เนี่ยปกติไม่มีแอร์ ไม่ร้อนนะครับ คือก็ให้ทาง ผอ. รพ.สต. นะทำเรื่องเสนอมา แล้วใช้งบ อบจ. จัดการนะครับ ดำเนินการซื้อนะครับ ซื้อเครื่องปรับอากาศทำความเย็นบางที่นะครับ ต้องใช้ 10 กว่าตัว 12 13 ตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทั้งครับแต่ละที่เนี่ยคือมีหลักเกณฑ์ คืออย่างเช่นว่าจะต้องทำห้องยาใหม่ ทำอะไรใหม่เนี่ย คือตอนนี้ครับเราส่งสำนักช่างเข้าดำเนินการ คิดว่าจะแล้วเสร็จประมาณเดือนมิถุนาทั้ง 10 ครับ 10 แห่งนี้ครับ คือศักยภาพเราสามารถทำได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่าทั้งวันก็ได้
เฉพาะตำบลนี่มีประชากรเท่าไหร่
ก็หมื่นกว่าครับ ทำตามมาตรฐานของโรงพยาบาลเลย ก็คือว่าพอคนไข้เข้าไปสามารถ Verify ตัวตนของตัวเอง โดยใช้บัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีการ Verify เช็คว่าคนไข้คนนี้มีสิทธิ์การรักษาภายใต้สิทธิ์สปสช ในพื้นที่นี้นะครับ โดยบัตรประชาชน พอเราเช็คสิทธิ์เสร็จปุ๊บเข้าไปเนี่ยเครื่องก็จะมีการสอบถามว่าคนไข้วันนี้มาตรวจด้วยอาการอะไรไอเจ็บคอ ปัสสาวะแสบขัดหรือว่าปวดข้อปวดเข่าอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการคัดกรองเหมือนเวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับ หลังจากที่เราใส่อาการไปแล้วเนี่ยก็จะมีการวัดสัญญาณชีพตามมาตรฐานโรงพยาบาล อันได้แก่ความดันโลหิตนะครับชีพจร อัตราการเต้นหัวใจวัดไข้นะครับ โดยอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนี้คนไข้สามารถทำได้ด้วยตนเอง แล้วอุปกรณ์ก็ record ข้อมูลเข้าในระบบโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องใช้บุคลากรการแพทย์มาช่วยกรอกข้อมูลเลยนะครับ หลังจากที่คนไข้ใส่ข้อมูลทั้งหลายแล้วเนี่ยระบบก็จะส่ง ออเดอร์คำปรึกษามาที่ส่วนกลาง แล้วส่วนกลางก็จะมีการสกรีนว่าคนไข้มาด้วยอาการแบบนี้ควรตรวจกับคุณหมอเฉพาะทางด้านใด เช่น คนไข้มาด้วยเหงื่อดูได้ว่ามียาอะไรอยู่บ้าง มีสต็อกเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดสั่งยาจะสั่งกี่ตัวก็ได้นะครับ ตามที่คุณหมอสั่ง พอคุณหมอกดสั่งยาเสร็จเรียบร้อย คุยกันเสร็จเรียบร้อย ก็จะมีใบ prescription หรือว่าใบสั่งยาออกมาให้คนไข้ คนไข้ก็เดินออกมาแล้วก็รับยาที่หน้าตู้ได้เลยนะครับ ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายทั้งคนไข้และหมอนะครับ ลดความแออัดของโรงพยาบาลรัฐนะครับ เนื่องจากว่ามีหลาย ๆ เคสที่อาจจะสามารถต้องลงเข้าไปในเมือง คนไข้ก็สามารถได้รับการรักษาเบื้องต้นได้นะครับ หรือบางเคสที่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะครับ แต่คนไข้ไม่รู้ตัวนะครับ ว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นการที่คนไข้มาใช้บริการที่นี่เนี่ยแล้วคุณมีเครื่องวัดสัญญาณชีพเรียบร้อยเหมือนโรงพยาบาลเลย แล้วคุณหมอก็เป็นผู้ประเมินเองเลยเนี่ย คุณหมอก็สามารถบอกได้ว่าคนไข้คนนี้ควรมาตรวจกับแพทย์เฉพาะทางในตัวเมืองนะ ไปพบหมอเฉพาะทางด้านใดอย่างเงี้ยครับ
แห่งแรกของประเทศ ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในส่วนของ Telemedicine นะครับ เอาทาง อบจ. นะครับ ได้ดำเนินการมาติดตั้งนะครับ แล้วก็มีการดูแลรักษาคนไข้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาพร้อมกับทางคุณหมอจอมชัย มีชูวงศ์นะครับ มาดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ถือว่าในการที่จะดูแลรักษาคนไข้นะครับ ก็คือคนไข้เฉพาะทางหรือคนไข้นอกนะครับ ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูว่าได้รับเป็นผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็ทุกท่านก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับว่า อบจ.เชียงใหม่ได้ทำในสิ่งนี้นะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ อบจ.เชียงใหม่ที่รับถ่ายโอนมาหุ้นนะครับ มีทั้งหมด 10 ตี้ ในอำเภอแม่ริมก็จะมีหนึ่งตี้ รพ.สต. ก็คือแม่สาหลวงนั้นจะเป็น ตั้งแต่มีในส่วนเรื่อง 300,000 พอบอกที่ถามว่ามีเป็นส่วนหนึ่งที่ อบจ. ทำนะครับ ในเป็นภารกิจหน้าที่ของ อบจ. ในส่วนด้านสาธารณสุขนะครับ สำหรับพี่น้อง อสม. นะครับ ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าวันพูกมี
อบจ. เชียงใหม่มาก่อนนะครับ แล้วก็ได้ร่วมทำงานในตรงนี้นะครับ ผมดีใจที่มาแต่ที่อยากจะหันน้อยหนึ่งนะครับ ในของพื้นที่ตำบลโป่งแยงนะครับ ว่าเนื่องจากเขามีประชากรอยู่ประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับ ตอนนี้ 10,000 กว่าคน แต่ยังบ่รวมประชากรแฝงนะครับ ประชากรแฝงก็หมายความว่าพี่น้องที่มาใช้แรงงานอันนั้นนะฮะ และแถมอันที่สำคัญหนึ่งอย่างตรงนี้ครับ มีเหตุจะต้องลงที่ของหมดนะครับ ตรงนี้เขารับเยอะมาก บุคลากรเฮาอะน้อยมากครับ ที่อยากจะมีคุณหมอคนพี่น้องในตำบลโป่งแยงนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะต้องขอบคุณพี่น้อง อสม. นะครับ ของเราทั้งหมดทำงานกันอย่างเข้มแข็งโดยตลอดนะครับท่านนายกครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นกระบอกหนึ่งที่ทำงานพี่น้องชาวบ้าน อันนี้ก็ความหวังตอนนี้เฮาไปอยู่กับ อบจ. ก็อยากจะได้รับตึงงบประมาณ และได้รับตึงคนนะครับ มาพร้อมๆ กันเลยนะครับ ในตรงนี้อยาก
ส่งแพทย์ไปประจำ รพ.สต. ทุกที่นะครับ ที่ในสังกัด อบจ. นะครับ ในขณะนี้เราทำครบหมดแล้วนะครับ ยกเว้นเฉพาะที่โป่งแยง เพราะโป่งแยงคือ รพ.สต. แต่ละที่นะครับ ในการที่จะจ้างแพทย์นะครับ เราสามารถที่ว่า รพ.สต. ที่โป่งแยงนั้นมีเงินถึงล้าน 7 ล้าน 8 นะครับ สามารถจ้างแพทย์นะครับ แพทย์ก็ชั่วโมงละ 500 บาทนะครับ สามารถจะจ้างเต็มวันเลยก็ได้ครับ 8 ชั่วโมงก็ได้ หรือว่า 6 ชั่วโมง ก็แล้วแต่สะดวก แต่ในขณะนี้คือเราข้อจำกัดในเรื่องแพทย์นะครับ ผอ. บ่สามารถที่จะมาดำเนินการได้นะครับ แต่ในต่อไปในอนาคตนะครับ ถ้าเป็นวันเริ่มปีงบประมาณใหม่นะครับ เนื่องจากทาง อบจ. เชียงใหม่ได้ดำเนินการจัดตั้งคลับนะครับ คลับก็คือหน่วยบริการประจำนะครับ ที่จะเบิกเงินค่าหัวจาก สปสช. ซึ่งมีทั้งหมด 10 แห่งนะครับ เอาแม่ริมก็มีตี้หนึ่งก็คือตี้ รพ.สต. ตี้แม่สาหลวงนะครับ อันนั้นคือจะเป็นศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มีนโยบายในการที่จะจ้างแพทย์ขึ้นมาครบทุกตี้นะครับ คือ ในขณะนี้เนี่ย เฮาเป๋น อบจ. ตี้แรกในประเทศไทยตี้เฮาจัดตั้งครับนะครับ ทั้งหมด 49 อันนี้คือผมเช็คจากทางด้านท่านรองเลขา สปสช. คุณหมอวิชาตินะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ย เฮามีแพทย์นะครับ ในก๋านตี้มาร่วมกั๋นทั่วเจียงใหม่นะครับ ประมาณ 50 กว่าท่านนะครับ ตี้มาช่วยดูแลกั๋นนะครับ และแหมอย่างนึ่ง ในส่วนของ Telemedicine นะครับ เฮามีเครือข่าย มีคุณหมอนะครับ มีประมาณ 100 กว่าคนนะครับ ในก๋านตี้จะดูแลพี่น้องทาง Telemedicine แต่เนื่องจากเครื่องเฮาเพิ่งมีเครื่องแรกนะครับ โป่งแยงนั้นเป๋นต้นแบบนะครับ แล้วก็หลังวันที่ 2 นะครับ หลังวันที่ 1 ตุลา ปี๋ 2566 นะครับ คิดว่าเฮาจะจัดบุคลากรทางการแพทย์มาหื้อ ต๋ามตี้ท่านอดีต สจ. นะครับ ตี้หื้อคำเสนอแนะนะครับ นะครับ ประมาณบ่ถึงไร่นะครับ ความเหมาะสมนะครับ ก็อยู่ตี้ทางท่านนายก อบต. นะครับ ท่านนายกวันนะครับ เอาไปเซาะสถานที่มานะครับ เอาพร้อม มีแล้วนะครับ มี เขาก็มีความพร้อมนะครับ เนื่องจากว่าในขณะนี้นะครับ 62 ตี้ ปี๋นี้จะโอนไปเจ็ดนะครับ และผมคาดว่าปี๋งบประมาณปี๋ 2568 นะครับ จะมี รพ.สต. ในเจียงใหม่
นะครับ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกบริการให้พี่น้องตำบลโป่งแยงนะครับ ได้รับความสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากที่ รพ.สต. ได้ถ่ายโอนไปยัง อบจ. แล้วนะครับ ก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีนะครับ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับความมันพื้นที่แก่อยู่ในได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงครับที่นำ
มีงบประมาณเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีโครงการนะครับ ตี้จะซื้อแหม 20 เครื่อง หรืออาจจะมีโครงการใหม่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการเจ้านะครับ ก่ำลังคิดวิธีอยู่นะครับ ในการที่จะใช้งบประมาณน้อยที่สุดนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มาตึง สจ. ใหม่นะครับ มาตึงท่านปลัด อบจ. นะครับ ท่านชัชพลนะครับ ผอ. ของสาธารณสุขนะครับ ผอ. เสรี แล้วก็รองประธานสภา อบจ. นะครับ สจ. จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่าน ผอ. มีโป่งแยงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเชียงใหม่ อบจ. เป็น อบจ. เป็น อปท. ที่เป็นพี่ใหญ่นะครับ มีหน้าที่ดูแลทุกคนนะครับ ผมก็พยายามที่จะดูแลทั่วถึงนะครับ เนื่องจากเชียงใหม่มี 25 อำเภอนะครับ โป่งแยงเนี่ยผมมาหลายเตื้อนะครับ มาแม้กระทั่งคือว่าถาม รพ.สต. ถาม ผอ. ว่ามีขาดแคลนอย่างพ่องนะครับ ผอ. บอกว่าโป่งแยงนั้นปกติน้ำบาดาลบ่มีนะครับ อบจ. ได้ดำเนินการ ผมบอกคือ ผอ. สมชาติ ดำเนินการเจาะน้ำตั้งหลังนะครับ ก็ได้ประมาณ 5 คิวบาทนะครับ แล้วก็เขาจะทำระบบประปา ระบบไอ้นวัตกรรมไอ้ก๊อกแท็งก์นะครับ ซึ่งใช้งบประมาณ 2 ล้านบาทนะครับ เอาพร้อมตี้ทำหื้อ รพ.สต. และพี่น้องชาวบ้านนะครับ แล้วก็ทางวัดด้วยนะครับ มานี่คือบ่ได้มาดูอย่างเดียวครับ มาเวลาผมไปตรวจ รพ.สต. แต่ละที่นะครับ ผมจะชวนนะครับหัวหน้าส่วนต่างๆ มาดูนะครับ ในสิ่งที่เขาช่วยได้นะครับ พอทำได้ก็ทำทันทีนะครับ ครับ มาได้โดยตรงนะครับ ยกตัวอย่างที่แม่สานะครับ แม่สาหลวงที่ รพ.สต. ที่แม่สา ผมเพื่อทางของช่างนะครับ ไปสำรวจออกแบบในการที่ทำอาคารแพทย์แผนไทย ซึ่งใช้งบประมาณ 10 กว่าล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลนะครับ ถ้าเป็นเพื่อไทยนะครับ มาดูแลกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ผมอาจจะขอนักกว่านั้นนะครับ แทนที่เป็น 10 ล้าน อาจจะเป็นของงบประมาณนะ จั๊นเดียวอาจจะเป็นสองจั๊นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การประสานงานกันนะครับ นะครับ การกระจายอำนาจคือในส่วนของสาธารณสุข เพราะว่าถ้าพูดถึงไอ้หลักในการกระจายอำนาจคือมันทุกอย่าง ไม่ว่าทางเกษตร ทางพาณิชย์ ทุกส่วนนะ ต้องโอนมาหมดนะครับ อันนี้เอาเฉพาะสาธารณสุขนะครับ เฉพาะสาธารณสุขเพียงแค่ว่าสาธารณสุขทั้งหมด ไทยทั้งหมดมี 267 แห่ง โอนมา 62 แห่งนะครับ คือผมต้องเดินนะครับ ต้องไปประสานงานทุกฝ่าย คือมันด้วยความที่ว่ากระจายอำนาจ คือมันต้องใช้บุคลากรทุกอย่างนะครับ เอาเฉพาะ 62 แห่งเนี่ยคือต้องใช้ความร่วมมือทุกฝ่าย คือไม่ใช่เรื่องง่าย คือไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในการที่ทำนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็เราสามารถอู้ได้เลยนะครับว่าในส่วนของสาธารณสุข เอา รพ.สต. นะ ทั่วประเทศ 49 แห่ง คือเรามีความรุดหน้ามากกว่าที่อื่นนะครับ นี่ขนาด 62 ที่เราทำขนาดนี้นะ มันยังยากลำบากแล้วนะครับ แต่ส่วนอื่นก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ สาธารณสุขนี่คือเรานำร่อง แต่